ภายใต้งานเพิ่มคนลด ถ้าวิเคราะห์ไปมาเนี่ย พื้นที่ชลประทานเพิ่มขึ้นประมาณ 100% อัตรากำลังลดลงประมาณ 66% มันผันผวนผกผันกัน แต่กรมชลประทานบริหารจัดการได้อย่างไร มีตัวช่วยครับ ช่วยคืออะไรครับ กระบวนการมีส่วนร่วมนะครับ ก็มีการวิวัฒนาการตั้งแต่ปี 30 มาเนี่ย เน้นหนักเรื่อง Farmer Participation นอกจากนั้นเลยมีการเพิ่มนะครับ ตัวเชื่อมประสานระหว่างภาครัฐกับเกษตรกร คืออะไรครับ อาสาสมัครชลประทาน นี่ครับ เราเลยอยู่ได้นะครับ ภายใต้งานเพิ่มคนลด เพราะมีตัวเข้าไปเชื่อมโยงนะครับ คือเขาเรียกว่าภาคประชาสังคม ศูนย์บริการน้ำอัจฉริยะ ซึ่งตั้งได้หลายปีนะครับ ตั้งแต่ปี 57 58 ตรงนี้ครับก็มีการก่อสร้างที่ทำการ ตรงนี้ถือว่าเรามีการพัฒนาบริการเพื่อจะรองรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ไม่ว่าภูมิอากาศหรือโรคภัย